ใต้ร่มพระบารมี จักรีวงศ์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเริ่มต้นแห่งพระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่ทั้งในฐานะพระราชมารดาของพระราชโอรสธิดาและในฐานะสมเด็จพระบรมราชินีนาถของปวงชนชาวไทยตั้งแต่พุทธศักราช 2493 ทรงอุทิศพระองค์ประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ด้วยทรงตระหนักในความทุกข์ยากของราษฎรในพื้นที่ชนบทห่างไกลทั่วประเทศที่มีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นจึงทรงหาวิธีการช่วยเหลือและทรงเห็นว่าคนไทยทุกพื้นที่มีฝีมือในทางช่างและศิลปะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีคุณค่าสมควรที่จะอนุรักษ์ไว้เป็นสมบัติของชาติ ขณะเดียวกันก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้แก่เกษตรกรได้ด้วย จึงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมโดยการถ่ายทอดความรู้จัดหาครูที่มีความรู้ในงานศิลปหัตถกรรมในแต่ละสาขามาฝึกสอน พระราชทานวัสดุอุปกรณ์และทรงรับซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านั้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ทรงก่อตั้งโรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดาขึ้นภายในเขตพระราชฐานเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนศิลปาชีพแขนงต่างๆและเป็นศูนย์กลางรวบรวมผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพจากราษฎรทั่วประเทศซึ่งมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงทรงก่อตั้งมูลนิธิศิลปาชีพพิเศษและเปลี่ยนเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพจากสมาชิกทั่วประเทศได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางราษฎรสมาชิกก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย ทรงริเริ่มและเป็นแบบอย่างในการใช้ผลิตภัณฑ์ฝีมือชาวบ้านทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าไทยในโอกาสต่างๆอย่างเหมาะสมโดยเฉพาะชุดประจำชาติหรือชุดไทยพระราชนิยมที่พระราชทานเผยแพร่ให้สตรีไทยทั่วไปนำไปใช้ในการแต่งกายเป็นแบบมาตรฐานจนเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายและถือเป็นชุดประจำชาติไทยสืบมาจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงยังทรงสนพระราชหฤทัยด้านการประกอบอาชีพเกษตรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม โครงการในพระราชดำริเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้และการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมจึงเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่อาทิทรงจัดตั้งโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่เพื่อให้ชาวเขาเผ่าต่างๆในภาคเหนือใช้เป็นพื้นที่ทำกิน พร้อมสร้างความเข้าใจให้ราษฎรเห็นความสำคัญของป่าไม้และสัตว์ป่าพร้อมทั้งสร้างโรงเรียนสถานีอนามัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยพระราชดำริอันแยบยลนี้ทำให้ราษฎรในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นผู้ป้องกันดูแลและรักษาป่าในชุมชนของตนเอง เมื่อการดำเนินงานได้ผลดีจึงขยายโครงการไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ส่งผลให้ราษฎรดำรงชีวิตอยู่อย่างสุขสบายตามสมควรแก่ฐานะของตน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เพ็ญศิลป์สมเนียมรายงาน